วันนี้เจแว่นมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ผมครับ
วันนี้เรามีอะไรที่จะมาเซอร์ไพรส์ซุปเปอร์ยาวครับ
พอแล้ว
วันที่ฝนตกวันที่สดชื่น
เติมมันไหม
แต้ม
มันแต้มอะไร โอ้
ฉันทำมาให้คุณได้แล้วนะ
แม่งคือยังเพื่อกัน เซลฟี่กันแก
โอ้ ได้อันนี้มาครับ
120ครับ
5 ปีแล้วครับ จักปีกว่า2 ปีวะ
เดี๋ยวจะเรียน2 ปี
2 ปีเพิ่งได้มาครับ เจแว่น โอ
วันซุปเปอร์ยาวเนาะ
้ เฮ็ดใส่ในระบาด
ธนาคารให้มันเดินก่อน
ทำใส่ยังไงวะลืมไปแล้ว
ใจไหม
ไม่ใช่ถุง
ของเจแว่นครับช่อง แว่นแก้วชาแนลครับ ยินดีด้วยครับ
76 บาท
ยินดีด้วยเลย
ซุปเปอร์ยาวละ
นี่ใส่เสียสันในไปมื้อนี่
โอ้ยไอคน
โอ้คอย โอ้คอย
ใส่เสียสันในแล้วเดี๋ยวนี้ วันมาทันใส่เสียสันใน ใส่แล้วตื่นเช้าครับมัน ว่ามีคนถ่วงหลายว่าตื่นสายครับ
นี่ได้
นี่ได้ปรับปรุงตัวใหม่เจแว่น ตื่นเช้าแล้ว ตื่นขึ้นมาเช้า
คนเอามา
เพื่อนว่าตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อย ตื่นเช้าเช้าขึ้นมามาได้อันนี้ครับ
น้องเขา
โชคดีมากผู้ใดว่าให้
ลูก น้อง เย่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 โยมมัน ลูกสาว
ไอ้วะ
เศร้าหลาย
น้องอิง เอามาให้เลย ของลลิตา
มันยังเป็นวันของเราอยู่ <laughs> มันยังมีวันของเราอยู่
ทีนี้ก็เหลือแต่ของคุณตันครับ คุณตันยังไม่ได้
คิดว่าสิบ่ได้ดิพี่น้อง
ให้กำลังใจสาวตัน
คิดว่าสิบ่ได้เด้อนี่
แต่ว่าของเจแว่นทำก่อนประมาณ1 ปีครับ ทำก่อนสาวตันครับ ของเจแว่นเพิ่งได้มา
<laughs> บ่ค่อยได้ลงบ่ค่อยได้
ทีนี้ของสาวตันนี่ ก็น่าจะมาครับผมก็น่าจะมาเหมือนกัน
ทำไปเถอะยังไงมันก็ได้
ได้แน่นอนครับได้แน่นอน
ยังไงมันก็ได้นะ
ทีนี้ก็จะไปก่อเข้าครับ ของเจแว่น
หน้าสดด้วยจ้ะบ่สวยเด้อ หนาสดได้ก็สิได้3 4 4 5 6 60 บาท
ได้พินมาแล้วอยากเป็นยูทูบเบอร์
บ่ได้ อะไร
อยากเป็นยูทูบเบอร์เอา หน้าที่ของยูทูบเบอร์เฮ็ดหยังแหน่ ตอบคอมเมนต์ดูนี่
อุ้ย
ตอบคอมเมนต์เพิ่นดูพี่น้องเพิ่น ถามมาว่าจั่งใดแหน่ นี่ล่ะคือ แต่ละมื้อนี่ซุปเปอร์ยาวนี่ ต้องมีเวลาครับ
เอา
ตอบคอมเมนต์ครับ
ลูกค้าสิมา
มาแล้ว ฮะ อิหยังก่อ ฮะ
มันถ่ายอะไร
ฮะ
เดี๋ยวนี้
มาแต่ไสโบซัว ฮะ มาแต่ไส ไปไถไฮ่ไส
ไม่ใช่ก่อน
มึงมาไถไฮ่ไส
ไปเอามันไปขาย
ฮะ มึงส่งเมาเหล้าแท้ ฮะ คือส่งเมาแท้
โอ้
เก็บอาการให้มันอยู่ได้ไหมล่ะย่างเที่ยงๆด้วย
เอามันบ่ได้เมาหรอก
<laughs> เอามันไปขายอะสลองอ่ะ สลองขายมันอะไรผู้เพิ่น เก็บอาการบ่อยู่เลย ควบคุมสติบ่ได้ <laughs> อ่ะหน้าที่ของยูทูบเบอร์ คือการ
ครับครับ
เพิ่นได้ไอ้ นั่นมาใหม่ครับ ได้พินครับ พินรหัสพิน หลายๆคนบางคนก็จะไม่เข้าใจนะครับไม่รู้จักว่าพินคืออะไร พินที่เราได้ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยครับผมคือรหัสยืนยัน รหัสยืนยันช่อง YouTube ครับ ถ้าเราทำยูทูบเบอร์เนี่ยถ้าเราทำอาชีพ YouTube เนี่ยครับ ทำช่อง YouTube ทำช่อง YouTube เนี่ยครับถ้าได้ไอตัวนั้นมาน่ะ ตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยครับ ได้มาปุ๊บแสดงว่าเราช่องของเราผ่านนะครับช่องของเราผ่านทุกอย่างครับทีนี้เราก็ไปกรอกพินในนั้นจะมีพินครับมีรหัสตัวเลขนะครับ
หกโตบ่
เอาไปป้อนเข้ากับ บัญชีของเราครับผม
บัญชีธนาคาร
บัญชีธนาคารบัญชี Google AdSense ของเรานะครับป้อนเข้าไป มันก็จะให้เรากรอก โค้ดครับกรอกโค้ดธนาคาร Swift Code ครับผมเองก็ทำไม่เป็นเหมือนกันครับ ผมก็ให้เขาเฮ็ดให้คือกัน มีเจ้สงสัยก็สิให้เขาเฮ็ดให้คือกันครับ พอได้ตัวนั้นมาปุ๊บกรอกเข้าไปแล้วครับ ก็ เงิน ที่เราถ่ายคลิปมาทั้งหมดนะครับ มันก็จะเข้าไปในบัญชีของเรานะครับ เป็นเดือนครับ
มาทำงานเลย
เป็นเดือน แต่ว่า ของเจนี่ ทำมากี่ปีแล้ว
สอง
2 ปีครับ เพิ่งได้2 เหรียญครับ <laughs> 2 ปีเพิ่งได้2 เหรียญครับ แว่นแก้ว Channel ครับ ช่วยกันไปติดตามด้วยครับผม
บ่ทันได้ลงจักเที่ยอยู่
โอ้
แต่โตผู้ขาก็บ่ทันได้เปิดเบิ่งจักเที่ยอยู่
เฮ็ดเล่นๆครับ ผมก็เลยว่า ผมบ่ทันได้เอาไปถ่ายครับบ่ทันได้เอาไปถ่าย หลังจากนี้ไปผมก็สิพยายามเอาไปถ่ายมาลง บ่อยๆครับ
ให้ซุปเปอร์ยาวแหละเป็นคนทำ
มาลงบ่อยๆ ก็คือ ก็เหมือนกับเป็นช่องอีกช่องหนึ่งครับผม
ช่องซุปเปอร์ยาว
ช่องในทางในการติดตามของ ครอบครัวเราครับ ครอบครัวดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวเรานะครับ ดีใจปะ
ใจค่ะ
สิได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วเอาตอบคอมเมนต์มึงดูป่ะเนี่ย
ยังรับบ่ได้เลยนี่บอกว่าบ่ให้มาถ่าย
<laughs> ถ่ายนมหน่อยรับบ่ได้ครับ ยามมันใหญ่คือว่าถ่ายว่าซั่น ถ่ายยามมันน้อยๆว่าซั่น <laughs> ศูนย์แห้ง
บ่อั่นไปไสมาไสดีแล้วนี่
เอาเปิดขึ้นมา
2วันแล้วนะ
ฮะ
2 วันแล้วนะ
2 วันอะไร
บ่หนีไปหาถ่ายมื้ออื่นแหละ
โอ้ คันเฮา อยากให้เฮาไปหาสาวนุ่ยไปหาสาวตันจั่งซั้นครับ แปลกอยู่ครับ เมียผมนี่แปลกแปลกเด้ คันมื้อใดผมบ่อยู่นำนี่ เลาสิสำบายใจ เลาสิสำบาย ขายของก็ขายม่วนอยู่แต่กับเจ้าของว่าซั้น แต่มื้อใด ผมมาอยู่นำจั่งซี้นี่ เลาหนักใจ จักเป็นหยัง อยากให้ผมไปหาสาวตันสาวนุ่ยแหม ผมก็ไปแหล้ว มื้ออื่นล่ะสิไปหาสาวตันครับ อื่นไปนำเจ๊รองครับมื้ออื่น เจ๊รองว่าสิพาไปลงหิน อยู่ อุดรครับผม อุดรธานี ของเฮียโจครับ พอดีผมก็จะไปติดต่อเรื่องงานด้วย เรื่อง เจ้า ผมจะลองไปติดต่อดูครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ไปติดต่อให้เอา เจ้ารถ Transformer ครับ เจ้า truck ใหญ่อะ ที่ผมเคยไปถ่ายกับคุณตันน่ะ เจ้าคันนั้นแหละครับ ไปขนย้ายเจ้า SK 200ครับ ที่ผมเพิ่งขายไปเมื่อวานนี้ครับผม เอาคันนั้นแหละครับย้ายไปเลย บ่ฮู้ว่า <laughs> เลาสิเอาแพงปานใด ถามเบิ่งก่อนครับผม คันแพงหลายก็บ่สู้ครับ <laughs> แต่ว่า มันคงแพงกว่ารถธรรมดาแน่ครับ เพราะว่า เพราะว่าเฮียเราลากแต่ของหนักๆใหญ่ๆนะครับเราไปแก่ไปลากของจั่งซี้นี่ มันสิคุ้มค่าเลาบ่นะครับ ถ้าเลาอยากเล่น ถ้าเลา อยาก เพื่อจะมิตรภาพครับผม ก็บ่รู้คือกันครับผม ลองเบิ่งก่อน ลองไปดู หาแกดูก่อนครับ พูดดูก่อน เผื่อจะได้ครับ เผื่อจะได้ไป ลากขนย้ายไปนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ เป็นไดตอบคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์ว่าจั่งใดแหน่
เสียพูดไปสงสารเจ๊บ้างสิเห็นไหมมันว่าเรา
ไป <laughs>
เคยสงสารเราไหมไม่เคย
สงสารหยัง ครับ
ให้เลย พอได้ไอเดีย
ก็อยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง ถ้าอยู่บ้าน วันไหนที่ผมไปไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกครับ
ใจท่านเสีย
ผมก็จะอยู่บ้านแบบนี้นะครับ ก็
เชียร์น้อง
ไป ส่งน้ำมัน ให้ ทีมงานแล้วก็ บางมื้อก็ไปถ่ายคลิปครับไปถ่ายคลิปมื้อใดบางวันก็กลับมาแต่วันครับ ก็มาอยู่บ้านครับ มาอยู่บ้านจั่งซี้ล่ะ บางมื้อก็ถ่ายจนฮอดค่ำฮอดมืดครับจั่งค่อยกลับมานะครับ
เฮาบ่ถามก็น้อยใจเฮาเดะบัด
ฮะ อิหยังเกาะ
เฮาบ่ถามก็น้อยใจเฮาเดะบัด
บ่ถาม เออ
ไม่เป็นห่วงเราบ้างเหรอว่าซั่น
เออ
ซื่อบ่ซื่อ
คนอิหยังเสชาคักเนาะ เราก็อยากต้องการ ความเป็นห่วงเป็นใยบ้างเนาะ เราไป รถยางแตกระเบิดอยู่ก็บ่ถามเราจักหน่อยเนาะ คนอิหยัง
ก็บอกเฮาว่าเฮ็ดแนวกินไว้ท่าเด้อ เฮาก็เฮ็ดแต่แนวกินแหล้วเนาะ ใช่ไหม
เฮ็ดแนวกินไว้เถอะท่าเด้อเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงจะไปถึงบ้าน
ครับ
ปาเข้าไป4 ชั่วโมงไม่ถึงบ้านไม่โทรหาครับ คนอิหยัง ขนาดนั้นเลย จืด เอิ้นว่าจืด
ครับจืดก็จืดล่ะ
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ ยูทูบเบอร์หญิงครับ <laughs> ยูทูบเบอร์หญิง
<chuckles> อ้วน